เคยไหมคะ เคยได้ยินคำว่า neuron ไหม คือตัวเนี้ยคือตัวแอ็กซอนคือตัวแอ็กซอนมันจะเป็นตัวเชื่อม คือสมมติเราคิดเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ตัวแอ็กซอนมันจะยื่นแขนขาไป เดี๋ยวคุณจบไลฟ์เนี้ยคุณไป search ใน Google เนาะว่า neuron มันจะมีคลิปวิดีโอที่บรรยายละเอียดมาก เดี๋ยวจบไลฟ์ค่อยไปดูก็ได้เขามีการวิจัยว่าคิดเรื่องนี้ซ้ำๆ เช่นสมมติว่าเราคิดแต่เรื่องของแบบปัญหา เราคิดแต่เรื่องความทุกข์ซ้ำๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว neuron อะสมมติอันนี้คือทุกข์นะ สมมติอันนี้คือทุกข์ใช่ป่ะ หรือเราเรื่องไม่สบายใจโดนคนโกงไปเรื่อยๆ หรือว่าเราไปหาลูกค้าแล้วเราก็แบบปิดไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเราคิดแต่เรื่องที่เป็นปัญหาใช่ไหมแอ็กซอนคือแขนนะคะ มันจะยื่นไปจับหาขั้วเดียวกัน คือขั้วที่เป็นเรื่องความรู้สึกเดียวกัน เช่น เรารู้สึกว่าเราทุกข์ใช่ไหมเรารู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไปหาเรื่องมาอีก มันจะไปจับโครงข่ายแบบนี้ทำให้มีการวิจัยมาว่าคนที่ซึมเศร้า คนที่แบบคิดหาทางออกไม่ได้อะเขาไม่ได้คิดแค่ครั้งเดียวแต่เขาคิดซ้ำๆย้ำๆจนโครงข่ายในสมองอ่ะมันแบบออกมาเป็นในรูปแบบเดียวกัน คือมันโดนจับกันไปเรื่อยๆแตกเป็นใยแมงมุมออกไปเรื่อยๆ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่มันมีวิธีการเหมือนกัน แต่เราต้องรู้ข้างในก่อนว่าเฮ้ยเหตุมันเป็นแบบนี้นะเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อ ฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ ฉันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะใครเคยเป็นอารมณ์นี้บ้าง แล้วเราจะพูดว่าอ๋อฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็ไม่ต้องคบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบประมาณว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ อย่างเงี้ยแต่จริงๆทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ไงนึกออกปะแต่ว่าบางอย่างเราต้องรู้ก่อนว่าเหตุมันเป็นแบบไหนให้เราเข้าใจแบบนี้ว่าคือทุกความคิดของเราอ่ะมันจะมีการ เชื่อมโยงโครงข่ายของสมองคือทุกความคิดคือการคือการส่งสัญญาณ คือเราอะค่ะเป็นเสาส่งสัญญาณอย่างนะเวลาที่อันนี้คือเสาเนาะนี่คือสัญญาณออกไปคือเราคิดอะไรปุ๊บอะเราจะส่งสัญญาณออกไปในในสนามพลังงานสนามพลังงานก็คือแบบ ที่มันเป็นจับต้องไม่ได้เป็น energy นี่แหละนะคะเป็นพลังงานที่เราจับต้องไม่ได้เนาะคือวันนี้ในโลกเรามันมีพลังงานที่จับต้องได้กับจับต้องไม่ได้ใช่ป่ะเป็นเอ่อ non physical ก็คือจับต้องไม่ได้กับเป็น physical ก็คือจับต้องได้แต่ทุกสิ่งที่เราจับต้องได้มันเกิดขึ้นมาก่อนจากการจับต้องไม่ได้ คุณว่าจริงป่ะการคนจะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งมันเริ่มต้นจากเขาคิดก่อนถูกป่ะคะอ่าบางคนจะผลิตโทรศัพท์เขาก็เริ่มต้นจากการคิดอะไรบางอย่างก่อนคือทุกอย่างเริ่มต้นจากการคิดก่อนแล้วฟอร์มตัวมาจนมันแบบเกิดเป็นการกระทำหนึ่งสองสามสี่จนมันเกิดขึ้นเป็นเป็นรูปธรรมเป็นเป็น physical มันก็เป็นหลักการเดียวกันว่าเวลาเราส่งสัญญาณว่าเฮ้ยส่งสัญญาณความคิด เรื่องอะไรซ้ำๆย้ำๆมันก็จะส่งสัญญาณไปรับกับ มันไป match กันกับขั้วนั้นที่ขั้วที่มันส่งไปตรงกันยกตัวอย่างครูสมมุตินะว่าสมมติว่าวันนี้เราส่งสัญญาณที่หกสิบห้าสมมติรายได้หนึ่งแสนบาทเนาะสมมติว่าการที่เราจะมีเงินหนึ่งแสน คนที่จะมีเงินหนึ่งแสนน่ะจะต้องส่งสัญญาณอยู่ที่แบบหนึ่งร้อยสมมติเนาะหมายความว่าถ้าเราส่งสัญญาณที่หกสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบอยู่อะค่ะ มันจะไม่ไปแมทกับกับหนึ่งร้อยมันก็จะไม่ได้เงินหนึ่งแสน อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างเพราะว่ามันจะเปรียบเทียบกับการที่แบบเรื่องของเงินในกระเป๋าหรือว่าเรื่องของการหารายได้ด้วยคือมันเชื่อมโยงกันหมดเลยอะนึกออกปะ